สวัสดีครับ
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 วันนี้เรามาอยู่ในเกม
<laughs>
Final Exam เป็นเกมอินดี้นะครับ เกมนี้สามารถไม่เป็นเกมอินดี้ 2D เกมอินดี้ 2D
แนวใหม่
เกมนี้นะครับ
เอ๊ะ แนวใหม่ปะ
เล่นทาง co-op ได้
เดิม
Single Player ก็ได้ ถามว่าเล่นยังไง ผมก็ยังเล่นไม่เป็นเหมือนกัน
งั้นก็เข้าไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวเลือกตัวไงอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เลือกด่านก่อนสิเลือกด่านก่อน
เลือกตัวก่อน
ด่านหนึ่ง
เฮ้ยชอบคนนี้
เลือกตัวข้าง ล่างซ้าย
ชอบคนนี้ โอเค
เออ
อ่ะมี skill ด้วยเหรอ
ใช่
มีฮะ
เราสามารถ เกมนี้เราสามารถซื้อ skill ได้ เอ้ย ไม่ใช่เรียน skill ได้นะครับ
เกมนี้ก็มีทั้งหมด
อะไรเนี่ย special ก็คือแบบ
4 ตัว
พิเศษนี่อะไร passive คือแบบว่าไอ้นี่คงจะเป็นเลือดสินะ
ให้เลือก
ใช่
This mistake give you เอ้ย ไม่ใช่ medikit medikit คืออะไรวะ
นี่ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เพิ่มเลือด 25% อันนี้อะไรวะเนี่ย Load your attack make hurt อ๋อ ก็คือ สร้างความเสียหายเพิ่มนั่นเอง air combo อ่าฮะ อ่าฮะ dot อ่าฮะ โอเคนะครับ สามารถเรียน skill ได้นะ
อยากเล่นตัวซ้ำจะเล่นได้ไหมอะ
โอเคครับเราคงมาดูก่อน เราจะมาดูก่อนว่ามันแต่ละตัวมีความสามารถอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับ
พี่เล่นเปตูล่า
ชื่ออะไรวะเนี่ย ซีนเหรอ เซน
ซีน
ซีน ซีนอะไร ซีนต้อง SEEN เนี่ยมั่วแล้วเนี่ย
เซียน
เซียนเออ
ทำเซียน
เซียน เซียนนะครับ ตัวนี้ก็จะเลือดน้อย strength เอ้ย ยังไม่ทันเลือกตัวเลย
ทำเซียนใช่ไหมใช่เลย มันกด ready อัตโนมัติ
จริง
อย่าคิดมากเล่นตัวใหม่
เร็วมาก
น่า
เล่นยังไงกดยังไงฮะ
โอเคครับ
ก็เกมนี้ก็ใช้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน spacebar กระโดด
A S
ASD เดิน
W D Space bar กระโดดแล้วก็เมาส์ตบฮะ
แล้วเปลี่ยน ปืน เปลี่ยนไงอะ
เฮ้ยกระสุนมีจำกัดกระสุนมีจำกัด
เปลี่ยนปืนไงอะ
อ๋อ
เป็นปืนมันไม่ได้มันจะเป็นต้องไปเก็บตามของเอา
แล้วก็ปุ่มเมาส์ปุ่มกลางจะเป็นปาระเบิดนะฮะ
ปุ่มกลางอ๋อ
เวลา
middle mouse ใช่ไหม middle mouse ก็คือปาระเบิด
เกมนี้มี shift ด้วยนะฮะ
หาที่ปา
โอเคครับ shift ทำอะไรครับ
ชิปวิ่ง
อ๋อ shift วิ่งโอเค
shift วิ่ง
แล้วก็แล้วลงผมลงไงอะ
กดดา double tap double double ลงอะ
กดลง
double ลง
double tap
โอเค โอเคครับ เป็นละ เป็นละ เริ่มเป็นละเออวิ่งวิ่ง มี stamina ป่ะ
ไม่มีไม่มีเลยได้วิ่งเรื่อย
เกมนี้ช่างสุดยอดจริงนะครับ
เฮ้ยข้างล่าง อือโอ้ยมันว่า อื้อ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 
อ่า
อ๋อกดคลิกขวากดคลิกขวายิงคุณนี่โคตรมั่วเลย
โอเค
แล้วบอกว่าต้องไปเก็บของมั่วจริงเลย
อ่ามันให้ไปทำภารกิจ
ไม่มัน
เฮ้ยมีภารกิจด้วยเหรอเกมบ้าอะไรวะเนี่ย
มีฮะ
ใช่
ไปเลยอื้ออื้อวิ่ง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 
แต่คุณเอาคุณไปทางไหนเนี่ยเขา
นี่ด่านแรกป่ะครับเนี่ย
ใช่ตอนแรก ชิบหายร่วง
<laughs> มันเฮียๆสะใจผมมากเลยไปไหนอะไปไหนต่อ
ทำมองตามลูกศรเลย
โอเคตามมองตามลูกศรครับ ลงครับลงครับ ลงครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับไปไหนต่อครับ
อุ้ย
ไหนต่อครับ อ้าวทำไมพวกคุณขึ้นกันแล้ววะ โอเคผมจะมาลงไปทำข้างล่างนะเอ้ย อะไรอะไรเราเอ้ยมารยาท
โอเคเดี๋ยวโทษเอง
อื้อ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 เรียบร้อยลงครับลงครับเราลงไปทำข้างล่างลงครับ ไปครับ
เออมันจะมีของให้เก็บด้วยนะ
เฮ้ยมีของครับมีของครับเก็บของก่อนคืออะไรไม่รู้ครับ1/7ครับ
เก็บของกดลง
ก่อน อะไรเดี๋ยวสตาร์ทเยี่ยอะไรเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวภารกิจเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อมันต่อมีต่อ
เสร็จแล้วฮะ
อะไรวะแค่เนี้ย
เนี่ยประตูเปิดละ
เกมนี้มีเนื้อเรื่องป่ะครับ
อ่าจะบอกเรื่องมันยังไงดีก็แบบเหมือนมีเอเลี่ยนบุกละมั้ง
เฮ้ย อ๋อเหรอมีเอเลี่ยนบุกเหรอเกมนี้ไม่มีเกริ่นให้เราเลยเหรอ
มี
ไม่มี
จัดว่าแย่มาก ทางไหนวะข้างล่าง วิ่งวิ่ง
ก็มีของให้เก็บ
อีกแล้ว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  อืออือ
เออเก็บของเก็บไอ้น้ำข้างบนยังเก็บตอนนี้
น้ำอะไรครับ
ปุ๊บเก็บได้กี่อันละ
จุบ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 
กดแท็บดูหน่อยดิว่าเก็บไอ้สีฟ้าได้กี่อันแล้วอะ
โอ้แม่งลอยได้ด้วยอ่ะไม่ธรรมดาอึสอึสอึส อึสอึสอึสอืออืออือ อึส เดี๋ยวให้ผมฟันบ้างอืออ่ะอืออือเอ้ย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 อ้าว เอ้ยปาระเบิดเอ้ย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 ไอ้ทำไมมันแย่งซีนหมดเลยวะอืออืออือ
เออ โอ้กระสุนหมด
อ๋อโอเค
เออ แต่ยังมันให้ไปแล้วอะ
ไปกันเถอะ
ไปไหนครับ
ไปลุยต่อ
เออทุบมันทุบอ้าวตายแล้วเหรอ
เออ
ให้ขอกระสุนหน่อยดิ เออตบหน้าสั่นหน้าสั่นโอเคปะ ขอกระสุนก่อน อะไรวะมีระเบิดด้วยระเบิดเก็บระเบิดไม่ได้อีก กดอะไรเก็บของครับเนี่ย
กดลงกดลงกดลง
กดลงเก็บของเหรอโหรู้สึกโง่ว่ะ
ใช่
โอเคกดลงเก็บของ
โอ้ยน่าเบื่อไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยโดนฟันโดนฟันโดนฟันไม่มีมารยาท อุ้ย อืออืออือ
รู้สึกทำไมพวก
เออโอเคครับไป
เก็บของกด E นะ
อ้าวสรุปกดลงหรือกด E
ไม่มันจะมีแบบของแบบของในฉากอะไรเงี้ยเช่นถังน้ำมันอะไรเงี้ย
ผมกดลงก็ได้นะ อ๋อ โอเคโอเค
เอ๊ะน้อง
รอผมด้วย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 อือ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 
น้องเองอยู่ไหน เฮ้ยระวังระเบิด ใช่ ตามมาตามมา ตายในห้องแล้ว
อือ อือตายละตายละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่ามีมารยาทว่ามีมารยาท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 หน่อยเออ เฮ้ย มันคืออะไรวะ
มาเร็วมาช่วยเปิดหน่อย
ทางไหนลง
โอ้ยเองเปิดหน่อยสิ เสียงโคตรโคตรน่ากลัวเลย
เออผมกำลังมากับการฆ่ามันอยู่เออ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 
เขา Game นี้ฆ่าไม่ค่อยทำอะไรได้หรอครับ เดี๋ยวกดอะไรนะ
เออหน้าสั่นอะ
Game นี้ต้องสำรวจด่านเลยนะมันจะมีของให้เก็บ
หรอ
กินอาหารกด C นะครับ
เอากดสี่อะ
อะไรนะ
เลื่อนหมดกด C
เริ่มกด C กด C
จะมีอาหารให้กิน
อ๋อโอเคเข้าใจ
ดอดดอนกดรู้ใช่ไหม
รู้กด
กดยังไง
เด้งอย่างนี้ไง
อ่า
โอเคแล้วกด
อ่ะ
A A หรือ D รัวๆนะครับเออ
สองครั้งสองครั้ง
สองครั้งไม่ใช่รัวๆโอเคครับตอนนี้เราก็ไปอยู่ในฉากรถไฟแล้วเรียบร้อย
เพราะ แต่มันไม่มีพลังงานดังนั้นเราก็ต้องไป
ไม่มีพลังงาน
Dangerous นะฮะ
อ๋อเรา
เติม
Dangerous นะ
จะใช้การ
พลังงาน
ระวังระวังไฟช็อตนะระวังไฟช็อต
ไฟช็อตคืออะไรวะ
นี่มีปืนมีปืนตรงนี้มีปืนตามเข้าไปเลย
ไหนไหนปืนไหนไหน ไหนคือพวกคุณเล่นกันจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
นะฮะก็เปลี่ยนปืน
แค่
ตกแล้วกดลงนะฮะ
ทำไง
กดลงเก็บปืน
โอเคไป
ระวังหมาน้อยน่ารักฮะ
ผมว่าใช้ไอ้นั้นฟันมันกว่า
โดน
ใช้มีดฟันเอ้ย หมาน้อยทำอะไรได้อะหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อยทำอะไร
หมาน้อยพุ่งได้ฮะ
พุ่งได้
อย่าเพิ่งลงบันไดนะรู้สึกเดินตรงมาจะมีของใช่
เดินตรงมาจะมีของเจอหมาอือหมาแม่งปีนมาได้ด้วยหมาแม่งโคตรเก่งเลย
ตรงไปอีกตรงไปด้านนู้น
เออวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโอเค
กี่อันแล้วอะ
นี่คืออะไรวะเนี่ยสองละ
สองเองเหรอ
โอ้เจอลุมอ่ะโดนลุม
ฟันไม่โดนเลย
ทำไมคุณไม่ กดลงค้างเลย
โอ๊ย
เออไปเลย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 
โอ้
เออฟันมันมากฟันมันมาก
ไม่เสียเวลาแล้วกัน
อะไรอะไรมาเบ่งพลังเบ่งพลังเบ่งพลังเบ่งอะไรเล่นกล้ามเล่นกล้ามเหรอเล่นกล้าม เฮ้ยระเบิดเงียบ กินระเบิด ไปรอดไปรอด
ไประวัง
ทำไรทำไร
แย่งเหรอ
ทำไรทำไร
อะไรไม่แย่
ทำไร เออเรียบร้อย Monster Kill
อ้าว
เย้เย่ ไอ้ท่าวิ่งนี่มันไหวไหมเนี่ย
นี่
โอ้สไลด์โอ้โหลงยาวลงยาว
อุ้ยโดดได้เลยเหรอ ระเบิด
<laughs> เกมมันต้องการใช้แก๊สอะ
หมาอะไรเกาอะไรเกาอะไรเห็บขึ้นเหรอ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 
โอ้ เดี๋ยวแก๊สเสียเลยเหรอ
นี่ทำอะไรอ่ะ
เก็บแก๊สเก็บของกด E ไง
ก ดใช้ง่ายอ่ะกดใช้กดเปิด
ไม่ใช่ต้องเก็บของก่อนต้องไปเก็บ
เก็บของก่อนไป
น้ำมันก่อน นั่นแหละตามสีฟ้าไปเลย
ไอ้นี่เหรอ
นะ
ไหนไหนไหน
ช่วยตบหน่อยมันมาตบเรา
เวลาโยนคลิกขวา
ไหน
มันมาตบเรา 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 มันมาตบเรา
เออตายซะตายซะตายซะ
เอา
ตบใครเฮ้ย
ปากแดนไกล
ลำคาญ นี่
อย่า
ตัวพวกนี้นี่แย่จริงนิสัยแย่มาก
โอ้โห หมาหน้าด้าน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  เออเออตบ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  เออ คนนี่แม่งสายเถื่อนชัดๆเลย เออเรียบร้อย อยู่ไงเนี่ยอยู่กับหมาเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เอ้ยออเคลียร์จ้ะ
ไปเลย
ไม่เอาตัวหลักมาเล่นอ่ะ
มีตัวหลักด้วยเหรอวะ
ถ้าตัวหลักมาเล่นนี่สนุกกว่านี้
เออตัวหลักมาเล่นต้องไป
แป๊บเดียวจบ
ไปทางไหนต่อลงข้างล่างเหรอ
ต้องเก็บของตามสีฟ้า
สีฟ้ามันอยู่ข้างบนเหรอ
เดี๋ยวผมจะส่งถังน้ำมันลงไปนะ
ลงมาไงอะลงมาไง
เนี่ยแก๊สอยู่นี่เดี๋ยวละ
เออ
เฮ้ยเชี่ย
เออไปละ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  เอ้ยแม่งแล้วไปทางไหนเนี่ยผมโคตรงงด่านเลยผมบอกเลย
ส่ง
ไปเลย
เก็บไปก็ได้
อ้าว โอเคนะครับผมจะไม่ทำอะไรเลย
ไปแล้วไอ้คนนั้นไปทำอะไรข้างบนน่ะลงข้างล่างก็มีประตู
ผมจะไม่ทำอะไรเลยผมจะ
เอาแก๊สฮะเอาแก๊ส
เอาจัดการให้ไอเอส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 
โอ้ยไปต้องเปลืองกระสุน
ไม่แคร์ครับกระสุนมีไว้ใช้เก็บไว้ทำไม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 เก็บไว้ เฮ้ยไปไหนไปไหนอีหมาหน้าโง่หมาหน้าโง่ เฮ้ยพลังงานมีแล้วทำไงต่อ
ก็ขึ้นไปรถไฟแล้วก่อนนะ
มันจะมีของแถวเนี้ยจำได้
ตรงนี้มีของรู้สึกถ้าจำไม่ผิดก็ไม่ใช่ทางนี้ ตรงนั้นเออนั่นน่ะตะขึ้นไปเลย
ไปละไปละ
นั่นไงมี
เฮ้ยใช้อะไรดีใช้อะไรดี
ใช่นี่
เฮ้ยมีดาบอ้าวหน้าด้านหน้าด้านมารยาทมารยาทมารยาทอุ้ยตายเลย
มารยาท พอดีที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท
ต้องกินน้ำผึ้งผสมมะนาวสินะ
ใช่เลย
เดี๋ยวรอด้วยรอด้ ด้วยเราด้วยเราด้วยเราด้วย
เอ้าทำไมมันล้มวะ โอ้ย หลักของเกมนี้คือเดินสำรวจมากกว่านะรู้สึก
หมาหน้าโง่หมาหน้าโง่เรียบร้อย ไปเลย
เนี่ย เฮ้ยขาดอีกอันนึงอ่ะ ขาดเอ
เลยไปเลย
เฮ้ยมีคนแกล้งอะไรวะ
อะไรใครไม่มี ไม่รู้เรื่อง
เรียบร้อยไปเลยไปเอาของเร็ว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 รีบมากรีบมากรีบมาก
ขาดน้ำยาอีกอัน
ไรน้ำยาไง
ไม่เกี่ยวเลย
รู้สึกมันจะ
น้ำยามันไกลจังวะ
เจอน้ำยาสุดท้ายแล้วครบแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ขวาสุดโน่นขวาสุดแมป
ไอ้ตรงนั้นเหรอเก็บแล้วอ่ะมันเหลือตรงไหนอีกอะ
ไม่รู้ เนี่ยก็ไม่รู้แล้วล่ะเราไม่เหมือนนายนี่
โอ้หาจริง เฮ้ยตรงมุมรถไฟมีไหม
ไม่แน่ใจ
ไปดูก็ได้ปะ
ครบแล้ว
ไม่มีนี่หว่าชิบหายละ ไม่ช่างมันเดี๋ยวค่อย
บอกว่าเกรดแล้วอ่ะผ่านแล้วอ่ะไปไหนต่อ เฮ้ย
อ่า
หนีไปแล้วเว้ย
รถไฟขึ้นแล้วเย่
โอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มีเพื่อนโดยสารมาด้วย
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยอันนี้ให้หยิบกล่องแล้วปาใส่ตอนแรกก็งงเหมือนกันนะว่าไม่ทำอะไรแต่อย่าหยิบกล่องไฟโอ้ยโดนเต็ม
หยิบกล่องกด E ใช่ไหม
กระโดดแล้วกด E อ่ะ
กระโดดแล้วกด E แล้วก็คลิกขวา
เอาทำไมมันแย่งกันกล่องกันวะเฮ้ยกดที่ขวาค้างแล้วก็โยน
คลิกขวายิงมัน
อ๋อโอเค
ที่ขาค้างเพื่อเล็ง
เฮ้ย
โอเค แยกก็เอา
เฮ้ย ไม่รับ
ไม่รับอีกเออ
เอ้าแย่งเราอีก
ไม่แย่ง
ไอ้เหี้ย
อ๋อระวัง
มารยาททางสังคมมีไหมมารยาททางสังคม มารยาททางสังคมเอ้า
เฮ้ยโยนกลับสิเออโอ้โหโอ้
อะไรเนี่ย
<laughs> อย่าแย่งกันโยนสิ
ทุเรศมากเลย
เออระวังระวังระวัง
เกือบไม่รอดโอ้
เอาอย่าแย่งกันโยนสิวะ
เกมนี้มันต้องอย่างนี้
ไอ้เหี้ยทุเรศ เอ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหเต็มหัว
มันจะไม่เจอคนนี่แหละ
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว
เออ
เอ้ยไม่ได้วะ
เอ้
ตีเอ้า
ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยทำไมรับไม่ได้วะ
ทีนึงอยู่ไหนไอ้สัตว์
โอ้โหเต็มหัวเลย
วิดีโอ
เรียบร้อย
เอ้ย
หลบได้หลบได้หลบได้
เออ
เอาไอ้เหี้ย
โคตรถอยอ่ะ
เพิ่งรู้ว่าทำอย่างนี้ได้ด้วยเกียน
ไอ้เหี้ยไม่ได้วะ
โหนี่วิ่งอัดระยะหัวเลย
ไอ้เหี้ยมันเ
เอาไปแตก
อ้ยไม่ได้
ข้ามได้ไหมวะ
ไอ้เหี้ยโอ้โ
มา
โอ้โหไกลไปปะ
กัน กองฟ้าใส่สันสมหน้า
โอ้โห มารยาททางสังคมมีไหม โอ้โหแย่งอีกแล้ว
เย้
เซ็กซี่ คือจริงๆมันควรจะผ่านตั้งนาน
เยส
จะได้
แล้วปะวะ ควรจะผ่านตั้งนานแล้วปะวะ เอาข้างเอารถไฟกูพังหมด ไปแล้ว
ด้านนี้ก็เก็บไดนาไมต์นะฮะ
ใช่
ระวังไอ้แท่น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 ด้วย
แท่นคืออะไรวะ
ใช่ใช่เก็บไดนาไมต์
แท่นคืออะไรอ่ะ
จำไม่ได้
โอ้โห ฟันเป็นแบบฟันแบบ โอ้โดนพุ่ง เฮ้ยทำไมผมอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาก็คุณไปทำอะไรอยู่คนเดียวล่ะ โทษ
ตายซะตายซะเรียบร้อย
ใช่
เก็บตอนนี้เก็บของ
ไปเลยไปเลยไปเลย อ้าวแค่นี้เหรอโหเหี้ยให้ผมบู๊ตั้งนาน ไอ้ละข้างละ รถไฟพัง
เฮ้ยก็ตัดเอ้า
อุ้ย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 เอาพัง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 
โอ้
อ๋อไม่ใช่นี่หว่าต้องขึ้นไปข้างบนก่อน
ปัญหาไม่ใช่
นี่ตรงนี้
ขึ้นไปอะไรทางไหนอะ
หรอกนะ มันขยับได้ไง
ยังอยู่
ระวังตกนะเอ๊ะรู้สึกมันจะไม่ตก
ยังไปได้อีกเนาะ มันไม่ตกมันไม่ตก
ไม่มีทางตกผลักมันให้ตกก็พอผลักพวกนั้นให้ตกก็พอ
โอเคผมจะยืนอยู่ตรงกลางนะผมเป็นคนดี
เฮ้ยระวัง
ผมเป็นคนดี
โอ้โหสบายยังไงเนอะ ระวังระวัง
อ้าวเฮ้อ
โดนไปหนึ่งดอก
หายโดด
กระโดด
โดน เอ้าโดนด้วยเหรอวะมองงงวะ
โดน
โดนอ้าว เละเลยเหรอทำไมพวกนั้นโดนทีเละวะ
โดนโดนทีเดียวก็เละเอาก็เละเหมือนเราแหละ ถ้าเราไม่เละ
เรียบร้อย <laughs> สะใจเฮ้ย
ตายแล้วเหรอ
ยัง
โอ้ พลาด
ผมยังเหลืออาหารอีกอันหนึ่ง เฮ้ยปุ๊บอุ้ยเละเละเละตายไหมเนี่ยยังไม่ตายยังไม่ตายฉันยังมีลมหายใจ
เอาแล้วยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไร
โอ้โหเละเละเละกดตี เขายังชั่ว ฉันยังมีลมหายใจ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 
โดด
โอ้ยโดน
เรียบร้อยหนึ่งดอก
ไม่ตายใช่ไหมล่ะ
หนึ่งแค่พูด
ไม่ตายไม่ตาย
เสือ
เฮ้ยโดน
เอ้ยไม่โดนเว้ย
โดน
เจ้า
โอ้โหหลบได้อย่างสวยโดด
เรียบร้อย โดนไปหนึ่งแคปปุสเอสปุ๊บโอ้โหแม่งยิ่งกว่าโอลิมปิกทีมชาติ
ดูแบบ สวัสดีชาติอ่ะ
ทีมชาติไอ้โอ้โหแม่ง เร็วไปแล้ว ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่มันยิมนาสติกลีลาแหละ
โอ้ยโดน
ยิมนาสติกลีลาเด็ดเฮ้ยปุ๊บ
โดนไม่โดนไม่โดนโดนอีกแล้ว
โอ้โห
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
อุ้ยหลบได้หลบได้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ทาง
โอ้โดนกันหมด
โดนกันหมดเลย
<laughs> เอ้ยเกือบ
โอ้
เซ็กซี่ปะล่ะ
โอ้เซ็กซี่มากที่ที่หนึ่งเนี่ย
เลือดแม่งเลือดเหลืออยู่แค่นี้ น่าเกลียดน่าเกลียด
รู้สึกว่าไม่ได้ตบเลยนะแต่ทำไมได้ที่หนึ่งก็แปลกใจเหมือนกัน
โอ้ย
เฮ้ยเก็บ
อันนี้ให้เก็บ แล้วก็
ระวังไอ้แท่นๆด้วยนะ
แท่นๆคืออะไรให้กด E ให้กดคลิกขวาโยนเหรอแท่นๆคืออะไรวะ
ระวังนะมันจะ
เออ
ดังแกล้งแกล้ง
ไอ้ แกงแกงแกงเนี่ยเนี่ยแล้วมันจะมีไอ้ตัวท่านมาแท่นมา
เนี่ย
อะไรวะอันนี้ให้หยิบไปไหนอะบอกหน่อยดิ
ตรงไป
ให้ไปส่ง
อู้ อู้
อ้าวมี
เรียบร้อยสวัสดีราตรีครับกด
ร้อนแรงไปหนึ่งคนแล้ว
E to use life เหรอ
ร้อนนะไอ้เหี้ยถึงเส้นชัยแล้วตาย
ให้กด E เหรอ
อ่า
โอ้ยอย่าโยนดิ
งี้มีคนช่วยปะ
เอาไม่ได้โยนหรอ
งี้มันจะมีคนช่วยปะ
มันให้วาง
อ๋อเหรอพลาด
ไปจุกให้รอด้วยนะ
งี้มันจะมีคนช่วยปะ
เฮ้ย
อ๋อคือถ้าเกิดให้เพื่อนชุบให้ไม่เป็นไรฮะ
โอ้โอ้
คือไม่มีเลือดอะ เลือดหมด
ให้เพื่อนชุบให้นี่ไม่เสียอะไรฮะ
ไม่เสีย
ไม่มา
อ๋อมันเสียตั้งแต่ตายแล้ว
ตายคือเสียอะไรอ่ะ
ตายเหรอเสียอะไรเหรอ
โอ้โอ้
อ๋อไอ้แท่นนั้นน่ะนะ
ตายก็เสีย point
ไปแล้วไปเร็วพอยคือพอยข้างบนอ่ะเหรอ
ขอบคุณ
อย่ามารยาทตามสิอย่ามารยาท
เฮ้ย
อุ้ยโคตรเร็วอ่ะ จะตายแล้ว
ใคร
โอ้ย
โอ้ย ผมว่าต้องมี อีกแล้ว
ก็คุณก็ดูดิมันจะมีจังหวะบอกอ่ะ
จังหวะไหนวะจังหวะที่มันติ้ง
มันจะดังแก้ง
จังหวะ
ติ้งติ้ง
แก้งมันจะ
แดงๆอ่ะ
ติ้งติ้งอะนะ
มีสีแดงนิดหน่อย
ไม่มันจะมีแดงๆด้วย
แดงๆไหนวะ
ตายอีกแล้วเหรอ
ไอ้ส้มๆแดงๆส้มดำเนี่ยส้มดำเนี่ย
ต้มดำไหนวะ ผมไม่เคยสังเกตเลย
ส้มดำอ่ะที่มันจะมีส้มดำ3 ครั้งแล้วมันก็จะมา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้ส้มดำอันเนี้ยฟุก
โอ้ยต้มดำไหนวะ
ช่วยช่วยช่วยโยนตีหน่อย
ต้มดำไหนวะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมึงลองมึงลองมึงดูเนี่ยส้มดำเนี่ย
รอ
อ๋อ
ส้มดำเนี่ย
โอเคโอเค get
เอาชิบหายตายแน่เลย
กูเหลือเลือด ปิดเดียว
ตายปะ
นิดเดียวเหมือนกัน
ผมไม่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ทีมเลย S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 
มาตายแล้วนี่หว่าเอาชิบหาย
โดยเอ้ยมาแล้ว
ได้ นี่เป็นไงล่ะเสร็จเทพ
โอ้ยคะแนน
อย่าไปแคร์ครับเรื่องคะแนนครับ
ติดลบ แคร์มากแคร์มากต้องติดอันดับโลกเท่านั้น
เฮ้ยมาละ
วิ่งแล้วโว้ย
โอ้ยหลบได้
โดดได้เขาเล่นโดดได้ไม่รู้เรื่องเลย
มันโดดได้ไง
ไม่รู้เรื่องเลยอะอะไรเงี้ย
ใครจะไปรู
อะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องเลย
้ ใครจะไปรู
ไม่รู้เรื่องเลย
หาย้แล้ว
เอ้ยอย่ามาตบมารยาทซาม อุ้ยโดดได้
อย่าโยนนะครับกด E นะแค่กด
โดดผ่าน
E ลง
อ๋อโอเคกด E โอเคเรียบร้อยทำไงต่อ
เลือด โอ้โหสกอร์แต่ละคน ลบ
<laughs> ติดลบน่าเกลียดอะลบ6 ล้านตะกี้เหมือนโดนไฟเผา
โอ้โห เป็นโกโก้คัน โอ้
ทำไมมันตายโง่อย่างเงี้ยตัวก็เบลอ
ตายโง่ที่ไหนล่ะ
ยังไม่ตายอุ้ยโดนไถ
ปึ๊บ
จะโดนไถแหละจะโดนไถ โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย
ไปไป
ปาระเบิดระเบิดไว้ให้ใช้ใช้ให้หมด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 
ตายอีกแล้วอ่ะ
ตายอีกแล้วลบ5,000
เอาเหี้ยล้ม ร้อนนะ
มีไลน์แล้ว
ใช้ไลฟ์ก็แบบ
ข้าพเจ้าก็ใช้ลายแล้ว
เอา
โอ้ยโดนเปิดเลยเหรอ
พันหนึ่ง
อุ้ยโดนตบ
ระวัง
อุ้ย ห่อได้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 ไม่ธรรมดาปะล่ะ
900เลย
ห่อได้
โหติดลบพันเยอะอีก ตอนนี้นี่แย่มากอ่ะ
S S
ชนะ
S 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 S
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวกลับดีกว่าไม่ไหวละ
โอเคครับ
ก็จบไป
วันนี้เราก็จบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
โอ้60,000
มันคืออะไรวะ
ก็
Yeah อะไรเนี่ยผมทำไมผมหลับอ่ะ
<laughs> ไม่รู้สิ
โอเคถือว่าเป็นการเล่นตาแรกนะครับเราไม่รู้เรื่องอะไรทางนั้นโคตรโคตรขี้หมูเลยโอเค แค่นี้นะครับ
โอเค
โอเควันนี้เราจบ
ครับ
เทศ
กันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ